สวัสดีครับผมเกยเด็กนะครับผมก็เป็นทูเลน top หนึ่งปัจจุบันแล้วก็เป็นทูเลนเม็ดส้มที่อยู่มานานมากๆแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะให้ดูแนวทางการเดินเกมของผมในโหมด rank นะครับสำหรับไอเทมในตานี้ผมจะออกแบบนี้นะครับผมจะออก Frost Guard มาแทนนะนี่ฮีโร่ป่าฝั่งข้ามก็เป็น assassin นะแล้วเราออก Frost Guard มาแล้วก็จะเล่นข้างในลึกๆได้นะครับเราก็จะอึดขึ้นมากๆเลยนะส่วน rune ผมก็ใช้เจาเวทแปดสิบแปดนะครับในตารางเซิร์ฟเวอร์อันดับหนึ่งชื่อผมเลยนะผมเกอร์อินเด็กขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน ใครที่สนใจอยากเติมเกม คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerpaygame ดอท คอม ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน แถมยังเติม อาร์ วี ง่ายอีกด้วย เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็ม แถมทุกคนยังได้รับ Clever Pay Point คูณ สอง ตลอดเดือนแบบจุกๆ นำไปใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำ Code ส่วนลดใน description ของผมไปใช้ KER INDEX ตอนชำระเงินก็จะได้ Code ส่วนลดเพิ่มไปอีก อย่าลืมนะครับ เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay มาถึงเรารีบอัพ skill สองตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ แล้วเราก็ไปเริ่มที่ buff ฟ้านะ เกมนี้ก็ซิปหลุดไปในฝั่งตรงข้ามด้วยนะทูเลนเราก็เป็นฮีโร่ที่สู้ซิปได้นะครับ ตัวเราเป็นฮีโร่ที่ตอดระยะไกลดีนะ มี roam ฝั่งตรงข้ามมาป่วนให้เราเดินออกนะครับ แล้วเราก็กลับไปลัด creep นะ ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราฟาร์ม creep ป่าไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วเราก็ไปรอแท็ก creep mage นะครับ ป่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นคิวเลนนะครับ ไอเทมที่เราจะออกก็เป็นไอเทมที่ค่าสถานะความถึกหมดเลยนะครับ เราช่วย mage เคลียร์เสร็จแล้วก็ตีกระปูเหมือนเดิมนะ ก็ไปฟาร์มแดงนะ ผมจะวิ่งไปที่เลนกลางนะ
พีเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
จะมีไฟหรือเปล่า
The sun and the
จะมาดูที่มังกรนะครับ
This is my home.
เป็นทูเลนเราค่อยๆเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะ ก็ค่อยๆ combo นะ ยังไงลูเมียตัน มีแก๊กดึงมาให้เราก็ combo ไปเลยนะ อันนี้เพื่อนไล่เราก็ลองไล่ดูไม่ทันแล้วก็มาเอามังกรครับ ไล่มังกรเสร็จเหมือนมีแก๊กจะไปไล่นะครับ ผมก็ลองตามแก๊กดูนะ เผื่อจะดึงโดน ดึงมาได้ก็สวยเลยครับ เราเดินกลับมาฟาร์ม buff ฟ้าของเรานะ ฟาร์มไปจนครบทุกหลุมเลยนะครับ มี creep กลางเข้าแล้วก็ไปเคลียร์ให้ mage นะครับ
An enemy has been defeated.
จะมีกระปูอยู่ด้วยนะ เราก็ไม่พลาดกระปูอยู่แล้วครับ ก็เก็บกระปูไป นะ
Go with the flow.
แล้วเราก็ไปฟาร์มที่ buff แดงต่อครับ
ป้อมเลน Dark ของ
มี creep กลางชนแล้วก็ไปเคลียร์ creep กลางอีกนะ เราอยู่ข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ต้องเคลียร์ให้ mage นะ
skill ultimate
creep หมดแล้วแล้วก็ฟาร์มแดงครับ
I let my sword do the talking.
An enemy has been defeated.
Yes.
An ally has been defeated.
The stars guide me!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
A title is nothing but empty words.
ตอนเราเคลียร์ creep กลางก็ระวังฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอยู่พุ่มซ้ายนะ เห็นลิเลียเจ็บแล้วเรามีสายฟ้านะ ผมจะลองเล่นดูนะ เหมือนช็อตนี้ผมจะ ulti ไม่โดนลิเลียนะครับ แล้วก็ถือว่าพลาดนะ เราเกิดมาใหม่ฟาร์มที่ buff ฟ้าครับ ฟาร์มไม่ครบทุกตัวเลยนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
A strike from the heavens!
แล้วก็ไปที่เลนกลางครับ
สิบ skill ultimate ยังไม่พร้อม
กระปูอยู่แล้วก็ตีกระปูก่อนนะครับ เหมือนข้างล่างจะมี fight กันครับ ผมจะไปเติมข้างล่างนะ
ยังไม่พร้อม
เราเดินไปปิดลึกๆได้เลยครับ
Heaven and earth. The sun.
You have defeated an enemy.
ไม่มี fight แล้วผมจะกลับไปฟาร์มที่
An enemy has been defeated.
buff แดงครับ
Yes.
มี creep กลางเข้าต้องไปช่วย mage กลางๆนะครับ ก็ไปเวทป่าก่อนข้ามนะ ช็อตนี้ผมก็ไปเก็บ stack creep ป่านะครับ แต่ว่าโดนลิงก์พอดีนะ แชร์ damage ไปเยอะมากครับ แต่ก็ยังเวท creep ป่าได้อยู่นะ
Tower. Your team has destroyed a tower.
เราจะเอาต่อไม่ได้แล้วนะ เราก็ไปเอาตัวเล็กแทนครับ มี creep ที่ wave บนด้วยนะ เราเคลียร์เสร็จก็ไปตีมังกรครับ
I let my sword do the talking.
เราได้มังกรเสร็จเราฟาร์ม creep ป่าให้ครบก่อนนะ
Challenging me.
An ally has been defeated.
เหมือนจะมี fight กันที่เลนกลางนะครับ
An
ผมไปเติมเพื่อนนะ
defeated.
พลาดนะครับ
Has been defeated.
เรามาไม่ทันนะ แล้วเราก็ combo ไม่ตุยด้วยครับ จากที่เราเกิดมาผมจะวิ่งมาที่ buff แดงนะครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มี fight กันที่หน้าคองนะ ก็มาเติมเพื่อนครับ ค่อยๆเก็บ stack นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบนะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Heaven and earth. The sun
Slayer have evolved.
มียีน่าอยู่ข้างบนตอนแรกผมว่าจะไปหายีน่านะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
เผื่อว่ายีน่าเขาจะเดินกลับบ้านนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หาไม่เจอแล้วก็ไปฟาร์มดีกว่าครับ
Your team has destroyed a tower.
Silence.
An ally has been defeated.
creep บนชนอีก wave หนึ่งนะ เราต้องเคลียร์ creep บนก่อนครับ
Shut down.
I let my sword do the talking.
แบบมืดนะครับเราก็ไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะ นี่เราเล่นถึกด้วย damage เราก็จะตี object ช้านะครับ
Yes.
เสร็จผมจะพยายามเล่นที่ wave ข้างบนนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามแยกมาสู้ผมไม่ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
นี่เหมือนป่าฝั่งตรงข้ามมาเราเจอเราวิ่งใส่เลยนะครับ มันจะรอดยากนะ เรียบร้อย มี creep wave บนด้วยนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขามาปิดแล้วนะครับ เราค่อยๆเล่นนะ ช็อตนี้ลูเมียตันสวยมากเลยนะครับ ข้ามก็มาปิดข้างบนเยอะมากเลยนะ อีกก็กิ้งเข้ามาด้วยนะ
Now you
นี่เราก็พลาดโดน ulti เทลครับ ไม่งั้นก็มีโอกาสรอดนะ เราเกิดมาเราเอา buff blue ก่อนนะครับ เดี๋ยวมี fight ที่เลนกลางนะ เรารีบไปซ้อนเพื่อนเลยครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
fight จะจบแล้วผมก็ไปฟาร์ม buff แดงต่อแล้วค่อยเอาของนะครับ
skill item cooldown อยู่
เราตีคองรอเพื่อนได้เลยครับ
Go. That's what you get for challenging me.
skill ultimate ยังไม่
ผมก็มาเล่นข้างล่างได้เลยนะ อีกฝั่งต้องมาสู้เราหลายคนนะครับ
เรียก Dark Slayer
ประจำอยู่ที่เลนล่างเลยนะ ค่อยเดินไปเติมเพื่อนครับ จะได้ทำ wave ล่างได้ด้วยนะ เฮโร่ฝั่งตรงข้ามเราตอดได้หมดทุกตัวเลยครับ ตอนนี้ทีมเรากำลังจะขึ้นบ้านครับ เราก็ปา skill เก็บ stack ไปเรื่อยๆนะ รอ ulti cooldown มาแล้วก็กดได้เลยครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อมโจมตีถอยก่อนรูเลย
Your team has destroyed a tower.
บนเข้าช้าผมจะไปทำ wave บนนะ
An enemy has been defeated.
อยู่ที่เลนกลางผมไปเติมเพื่อนครับ
An enemy has been defeated. Onslaught.
เราปา skill ต่อๆได้เลยนะ ทำให้อีกฝั่งตรงข้ามเจ็บครับ เราจะได้ป้อมฝั่งตรงข้ามง่ายนะ
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate. Shut down. Victory!
ตอนนี้เราก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม